คนทำไมมาตรงนี้มาก บางทีคิดคิดเป็นก็เป็นก็ดีอ่ะคิดไม่เป็นก็โอ้ ไม่เข้าใจ เหมือนกับชีวิตของของคนเราเกิดขึ้นมาเนี่ย เวลาเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยหมายถึงว่า ง่ายๆเลยมันเพิ่มขึ้นไง เมื่อก่อนถ้าย้อนกลับไปวัตถุดิบตามป่าตามเลย ตามหัวไร่ไปนา น้ำกินได้ทานได้ดื่มได้ ทุกวันต้องซื้อกินอ่าอย่างนี้เป็นต้น เป็นอาชีพ ประกอบการค้าขายหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกอย่างก็เพื่อลองชีเรื่องเลี้ยงชีวิตขายน้ำ แต่เราก็ดื่มน้ำอยู่นะขายน้ำเอาเงินมา ก็ไปซื้ออย่างอื่นสิ่งที่เราไม่มีเอาไปแลกอย่างอื่น อาจจะไปส่งบ้านบ้าง ที่อยู่ที่อาศัยนะ อาจจะเอา ไปแลกเปลี่ยน ปัจจัยสี่นี่แหละ เอาไปแลกเปลี่ยนคือหมายถึงว่า เอาไปซื้อซื้อเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ไปซื้ออาหารอะไรสักนะ หาเงินมา ไปแลกเปลี่ยนหามาใช้ ถ้าเราใช้ฉลาด รู้จักอดออมทีนี้ มันก็พอไปได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจเรื่องอดออมมายุ่งเลย ไม่เข้าใจความหมายอย่างที่ว่า ต้องรัดเข็มขัดแล้วนะต้องตัดตรงนี้ตัดตรงนี้อะไรสักนะ ต้องตัดออกซะบ้างหั่นออกซะบ้างอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไม่หัดไม่หั่นลองดูที ขนาดต้นไม้ยังมีการตกแต่งเลย ต้นไม้ยังมีการตกแต่งเลย เวลาปลูกลงไปก็ต้องดูแลรักษา แล้วหัวจิตหัวใจของเราทำไมไม่ดูแลรักษาเรา การกระทำของเราทำไมไม่ดูแลรักษาเราอย่างนี้เป็นต้น ดูฉลาด ดูแบบผู้มีปัญญา ดูแบบผู้ใช้ธรรมะ อย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วทีนี้ รวมทั้งหมดเลย ที่สุดของมันมันหมุนเวียน เขาบอกว่า เหมือนกับพายเรือในอ่าง ในอ่าง วนไปวนมาอยู่ที่เดิมนี่แหละ เหมือนกับเราเข้าบ้าน เวลาเที่ยวไปเที่ยวมาไปนู่นไปนี่ไปทำการทำงานกลับมาบ้าน ครั้งแล้วครั้งเล่าเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ย เรารู้เท่า